กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับตาชัยยายส่ายเดินทางมาเยี่ยมชมความงดงาม บุญคูณลานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แหล่งพันธุ์ดีดงระแนงแหล่งร่วมการเกษตร เขตกุ้งก้ามกรามรสเด็ดถิ่นกำเนิดวงโปงลางเส้นทางอินโดจีนแผ่นดินแห่งนักปราชญ์พี่น้องเอ้ย ชมความงดงามครับของคณะนางรำ หลากหลายขบวนครับตาชัยยายส่ายนำมาฝากวันนี้ครับ รวบรวมมาไว้ในคลิปคลิปเดียวครับนางรำแต่ละขบวน ในงาน บุญคูณลานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เบิ่งความงามไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย ด้วย การบูรณาการครับภาครัฐและเอกชนเกิดงานบุญคูณลาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวอำเภอยางตลาดและปีนี้ครับจัดได้ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับพี่น้อง และก็ที่สำคัญครับเป็นนางรำสูงวัยครับ และขอขอบคุณนะครับคณะนางรำทุกท่านครับที่มาสร้างสีสันในงานบุญคูณลานประจำปีได้มือดีตาชัยยายส่ายขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ และที่ขาดไม่ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟัง เป็นกำลังแรงใจและเชียร์ให้ตาชัยยายส่ายเรื่อยมาเด้อพี่น้องตาชัยยายส่ายก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ เป็นความงดงามครับพี่น้องของประเพณีวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับ สืบทอดกันมายาวนานครับพี่น้องตามจารีตประเพณีที่สิบสองข้อสิบสี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยความงามของนางรำสูงวัยครับ คลิปนี้ครับท่านจะได้เห็นนางรำหลายขบวนเด้อพี่น้อง จุดที่ผมและพี่น้องเห็นตอนนี้ครับคือจุดนะครับต่อหน้าคณะกรรมการครับ ฟ้อนให้คณะกรรมการนะครับในการประกวด ขบวนแห่นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยงามคักขนาดครับ นางรำสูงวัย เห็นแล้วก็เห็นให้สะออนครับความงดงามของประเพณีวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา สืบสานประเพณีนะครับ ตามจารีตประเพณีครับพี่น้องฮีตสิบสองข้อสิบสี่ และที่สำคัญครับจังหวัดกาฬสินธุ์มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายด้วยพี่น้อง เดินทางมาเยี่ยมมาเยี่ยมนะครับอย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามนะครับหลายบ่องหลายบอนครับ แล้วก็ชุดต่อไปครับพี่น้อง เป็นนางรำสูงวัยเช่นกันครับ เห็นแล้วก็โอ้ยสีสัน ชุดแต่งกายนางรำก็สะออนครับพี่น้องหลากหลายสีครับ เป็นภาพบรรยากาศครับหนึ่งปีจะได้เห็นหนึ่งครั้งครับในบุญคูณลาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ครับพอขบวนต่อไปครับพี่น้อง ของขบวนแห่นางรำสูงวัยครับ เบิ่งความงามของเครื่องแต่งกายเด้อพี่น้องสะออนในชุดแต่งกายนางรำแต่ละขบวนครับ เป็นคลิปนะครับของนางรำเอามารวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ ใครเห็นความงดงามแต่ละคณะครับพี่น้องแต่ละขบวนนะครับ ว่างดงามแตกต่างกันไปครับพี่น้องของเครื่องแต่งกายต่างๆ ครับนี่อีกชุดหนึ่งครับ แต่ละขบวนครับพี่น้องการแต่งกายก็หลากหลายครับ แล้วก็โอ้มันบอกว่าถึงครับพี่น้องสวยงามเหลือเกินครับในขบวนแห่ นางรำสูงวัยบุญคุณล้านในปีนี้ของชาวอำเภอยางตลาดครับ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยสอนครับแต่ละชุด งามบักขนาดเลยครับ เบิ่งเอาพี่น้องสีสันนางรำสูงวัยครับชาวอำเภอยางตลาดครับ หลากหลายเครื่องแต่งกายครับพี่น้องเห็นแล้วก็คือจะตาชัยว่าครับสะออนนะครับพี่น้อง สะออนครับครับพี่น้องเอ้ยชุดแต่ละชุดงามครับ เห็นแล้วก็ มันบอกว่าถือครับ ตระการตาเหลือเกินครับพี่น้อง เป็นการสืบสานประเพณีนะครับบุญคุณลานพี่น้องเอ้ยเมืองครับพี่น้อง ความงดงามของนางรำสูงวัยแต่ละแต่ละขบวนครับ ที่เขาร่วมงานในปีนี้ หลากหลายชุดแต่งกายที่งดงามครับ และชุดต่อไปครับ นางรำสูงวัยเคลื่อนครับพี่น้องขบวนแห่นางรำสูงวัยบุญคุณลาน เก็บภาพบรรยากาศครับ นางรำแต่ละขบวนมาฝากต้อนพี่ตะดองครับ เป็นภาพบรรยากาศก็โอ้ยงดงามหลายครับ สะออนได้ชุดแต่งกายแหละพี่น้อง ชอบคลิปนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ตาชัยยายส่ายน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บภาพแต่ละมุมครับมาฝากตอนพี่ตอนน้อง เป็นความงดงามของวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีครับของนางรำสูงวัยเกิดภาพบรรยากาศงดงามเครื่องแต่งกายงามๆครับที่พี่น้องเห็นในตอนนี้แหละครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังตาชัยยายส่ายเสมอมา เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ครับผลักดันให้ตาชัยยายส่ายครับเดินทางแนะนำแหล่งท่องเที่ยว ตลอดประเพณี มาสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องให้ได้ชมความงดงามเหล่านี้ จบด้วยความงดงามครับไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุคน สวัสดีครับ